เช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆ นี่ พามาชมตลาดนัดรถไฟคลองตันนะฮะยามตลาดนัดยามเช้านะเพื่อนนะ วันนี้เราออกมาสายนิดหนึ่ง แต่คนก็ยังเยอะอยู่นะเพื่อนนะ เราเดินข้างนอกเราไม่เดินข้างในข้างในคนเยอะ เดินผ่าทางรถไฟกันไปเลย โอ้ปลาสวายแดดเดียว วันนี้เราออกมาสายนิดหนึ่งนะ แต่ก็คนก็ยังเยอะๆอยู่นะเพื่อนนะ
มาจากนอกอ่ะ ขายยังอยากมาหนู
เอาเศษเนื้อลงนะ
พระเจ้าสร้างเนื้อแดดเดียว
โอเคปะ เอาไหม ทำไมอ่ะ หม้อไหกระมังมือสองมีนะเพื่อนนะ นี่
เกียดไปแวะตลาด
เศษเนื้อสวยๆเลยเพื่อน โลเท่าไหร่อะครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
เอาโลหนึ่งนะ เศษเนื้อสวยๆเพื่อน
เอาสองร้อยได้ไหมให้โลสอง
ฮะ
เอาสองร้อยได้ไหมให้โลสองขีด
อ่าโอเคสองร้อยกันแล้ว
ได้อย่างเดียวนะเกิดมาก
เศษเนื้อสวยๆเพื่อนนะ
ทำตัวสมควรให้ด่า หมดแล้วก็กลับบ้านกันไปไป
ครับ เศษเนื้อนี่มันไม่ค่อยเยอะ เอาเอาไปผัดกะเพราได้เพื่อนสับผัดกะเพรา ประมาณนี้เลยเพื่อน เราออกมาสายแล้ว ตลาดก็กำลังจะจะเริ่มวายแต่คนก็ยังเยอะอยู่นะ เอาสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อยแล้ว ชูสองนิ้วหน่อย นี่ไม่บ้านนะไม่บ้านผมนะ
ตังค์ยี่สิบบาท
โอเคลากันไปก่อนครับเพื่อน
เหรียญที่นะออก